ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปกติของโลกในช่วงนี้ อาจทำให้เราไม่ได้เห็นการเปิดตัวเครื่องเกมยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบกันที่งาน E3 เหมือนอย่างในยุคก่อนๆ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะยับยั้งไม่ให้ทั้ง Sony และ Microsoft พยายามที่จะโชว์เครื่องเกมรุ่นใหม่ของตนที่ทั้งสองค่ายต่างยืนยันว่าจะวางจำหน่ายในช่วงปลายปีนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลง แม้รูปแบบอาจจะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยไปบ้าง แต่องค์ประกอบสำคัญในการเปิดตัวเครื่องเกมรุ่นใหม่ก็ยังคงอยู่ ดังที่เราจะได้เห็นจากไลฟ์เปิดตัว PlayStation 5 ของ Sony เมื่อไม่นานมานี้ ที่แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยราคาและวันวางจำหน่าย หากเราก็ยังได้เห็นการนำเสนอคุณสมบัติเฉพาะตัวบางอย่างของตัวเครื่อง คอนโทรลเลอร์ รวมถึงเกมใหม่และเกมภาคต่อที่จะมีให้เล่นบนแพลตฟอร์มนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจทำให้เกิดความสงสัยอยู่บ้างก็คือทำไม Sony ถึงยังต้องหยิบเกมจากยุคเก่าอย่าง Grand Theft Auto 5 มาเปิดตัวลงเครื่องยุคต่อไปของตนอยู่
Just like the old days.
อาจเพราะเป็นเกมที่วางจำหน่ายในช่วงปลายยุค การ port GTA 5 จาก PlayStation 3 มาลง PlayStation 4 จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ได้อยู่ที่เกมนี้จะลงเครื่องไหนบ้าง หากแต่อยู่ที่ทำไมเกมอายุเกือบ 7 ปีเกมนี้ยังทำยอดขายมากถึงหลัก 10 ล้านชุดต่อปีมาได้โดยตลอด ถ้าจะให้มองถึงองค์ประกอบที่เด่นชัด ก็คงจะไม่พ้นชื่อเสียงของทีมงาน Rockstar Games ความโด่งดังของแบรนด์ GTA และคุณภาพของตัวเกมเอง แต่สิ่งเหล่านี้รวมกันย่อมไม่เพียงพอที่จะทำให้อยู่ดีๆ เกมภาคนี้ก็ขายได้มากกว่าเกมภาคที่เคยขายดีที่สุดของซีรีส์อย่าง GTA San Andreas เกินกว่า 100 ล้านชุดแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ทำให้ GTA 5 ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในด้านของยอดขายขนาดนี้ จะต้องเป็นองค์ประกอบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในซีรีส์ และหนึ่งในองค์ประกอบใหม่ที่สำคัญที่สุดของภาคนี้ก็คือโหมดมัลติเพลเยอร์แบบ Shared World อย่าง GTA Online
Whoa! Pure magic.
การไม่แตะต้องโหมดแคมเปญของ GTA 5 อีกเลย นับตั้งแต่เกมวางจำหน่าย แต่ยังมีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่มาให้โหมดมัลติเพลเยอร์อย่างสม่ำเสมอ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า GTA Online นั้นสำคัญต่อ Rockstar Games มากแค่ไหน ประกอบกับการที่ GTA 5 มียอดขายกว่า 130 ล้านชุดในปัจจุบันทำให้ยอดผู้เล่นประจำของ GTA Online เพิ่มมากขึ้นอยู่ที่หลายสิบล้านคนต่อเดือน มันจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลหาก Sony จะต้องการโน้มน้าวให้ผู้เล่นกลุ่มนี้ย้ายจากแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือแม้แต่ PlayStation 4 ของตนเอง ให้มาอยู่บน PlayStation 5 ให้เร็วที่สุด เราจึงเห็นโปรโมชั่นพิเศษอย่างการแจกเงินใน GTA Online ให้สมาชิก PlayStation Plus ที่เล่นเกมนี้บน PlayStation 4 เป็นจำนวน 1 ล้านเหรียญต่อเดือน ไปจนกว่า GTA 5 จะออกวางจำหน่ายบน PlayStation 5 ในช่วงครึ่งหลังของปีหน้า รวมถึงผู้ที่ซื้อ PlayStation 5 ทุกคน ยังจะมีสิทธิ์ในการรับเกม GTA Online แบบแยกเดี่ยวไปเล่นได้ฟรีๆ เมื่อเกมเปิดให้บริการบน PlayStation 5 อีก
I accept.
ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ Sony เลือกเจรจากับ Rockstar Games เพื่อมอบโปรโมชั่นรูปแบบนี้ให้กับผู้เล่น ก็เนื่องมาจาก Sony น่าจะเล็งเห็นแล้วว่า ไม่เพียงประสิทธิภาพของเครื่องเกม เกม IP ใหม่ที่น่าเล่น หรือเกมภาคต่อที่แฟนๆเรียกร้อง แต่สังคมของเกมมัลติเพลเยอร์ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญของการเลือกแพลตฟอร์มที่จะเล่นของเกมเมอร์เช่นกัน ประกอบกับพร้อมกันนี้ Rockstar Games ยังได้กระแสให้คนมาสนใจเกมของตนเพิ่มขึ้น จากแผนการตลาดที่ Sony เป็นคนลงทุนลงแรง ส่วน Sony ก็อาจได้ฐานผู้ใช้ PlayStation 5 เพิ่มเร็วขึ้น รวมถึงผู้เล่นบางกลุ่มก็จะได้อีกหนึ่งเหตุผลที่จะซื้อ PlayStation 5 เพื่อเข้าสู่ยุคใหม่ของเกมคอนโซลเสียที
Whew, cheers. So that's that, right? I hope so.